สวัสดีครับอยู่กับช่องนนัทเฮลบรอหกล้อซิ่งอีกแล้วนะ คลิปนี้ก็จะพามาดู ต้มหมอความขับไมคโครครับทำทางเอา รถออกไปกินข้าวครับ ฝนตกเมื่อคืนครับ ดูครับ โอ้ตกแบบนี้ยับ ขูดเอาเลย ขยับไปขูดรถพี่มาน่ะ นะครับ อยู่กันสองคนนะครับวันนี้ ว่าตาโอไปซื้อ อะไรเจ้าสมพงษ์นะครับกับเท่าแก่ครับ ไปที่กรุงเทพครับซื้ออยู่กรุงเทพ ดินแบบนี้มันดินเหนียวครับ ดูนะว่าเขาจะทำแบบไหนเขาจะเอารถออกไปได้หรือเปล่า ผมไม่ค่อยอยากเดินหรอกครับดูครับดิน เนี่ยครับรองเท้าผม โอ้โห ดูสภาพไอ้ยักษ์ครับ นี่ก็เป็นเวลา9 โมงแล้วนะครับฟ้าก็ยังครึ้มมาเหมือนเดิมครับ ขูดก็ขูดน้อยเกิน อยู่ทีมโทหนึ่งนี่ขับแมคโครเป็นกันทุกคนนะครับ ความรู้รอบตัวครับ แค่พอขับเป็นครับ ทำงานก็เป็นครับแต่ว่าไม่เก่งครับ เอาไว้เด้อหน้ารถตัวเองอ่ะ นี่ถ้ามันจะลื่นมันจะลื่นตรงที่รถจอดนั่นแหละครับ แต่ไอ้ยักษ์นี่คงไม่ได้ออกครับผมไม่เอาออกหรอก ว่าไม่มีน้ำมันครับ เติมน้ำมัน 1,000 นี่วิ่งจากอำเภอบ้านกรวดมา ถึงอำเภออะไรเขาเรียกอำเภอเมืองบ่แถวๆนี้ไม่รู้อำเภออะไรนะครับบุรีรัมย์ครับ จากบ้านกรวดมาบุรีรัมย์ก็70 โลแล้วครับ แล้วก็วิ่งไปหาอาจารย์ชูอีก ไปวิ่งอยู่นู่นได้10 เที่ยวแล้วก็กลับมาวิ่งอยู่นี่คืนครับ วิ่งอยู่นี่ได้ 50 เที่ยวครับ วิ่งไปมา2 รอบนะครับไปหาอาจารย์ชู ไปแล้วก็กลับเป็น2 รอบ แล้วน้ำมัน1,100จะเหลือไหมครับ เฉพาะแต่วิ่งมานี่ก็70 โลแล้วครับ นี่ครับ ตอนนี้ผมอยู่บนหัวยักษ์นะครับ ฮะ เอารองเท้ามาให้หน่อย ไม่มีรองเท้านะครับ ไปขึ้นรถเขาก็เปื้อนรถเขาอีกโอ้ ยาก น้ำก็มีแค่นี้ครับ ครับเดินตีนเปล่าไปก็ได้ครับ ติดขาอีกแล้วครับ เลอะเทอะหมด น้ำก็ไม่มี นี่นะครับตอนนี้ผมก็อยู่ในรถพี่ต้อมแล้วนะ โอ้ รถเขาไหม ถ้าไม่เปิดกระจกนี่ไม่รู้ว่าตอนกลางวันนะครับเห็นไหมครับ นี่ เดี๋ยวต้องรอลมก่อนครับ ลมยังไม่เต็มครับเนี่ย อีกนิดหนึ่ง ฟังเสียงครับ อยู่ข้างในไม่ค่อยได้ยินเนี่ย ผมว่าลื่นแน่นอนนะยังไงก็ลื่นนะ ผมก็ต้องลงจากรถมา เอาปิดกระจกเจ้ายักษ์คืนครับ ฟังเสียงเอานะครับเนี่ย เอ้ยเอ้ยเอ้ย เรียบร้อยครับ เสร็จภารกิจครับ ออกได้ครับ แต่ไม่รู้ว่าจะเข้าได้หรือเปล่า เดี๋ยวไปดูกันครับ เดี๋ยวผมต้องไปปิดกระจกเจ้ายักษ์ก่อนครับ แล้วก็ใส่เสื้อใส่กางเกงเลยครับ มันก็ไม่ถือว่าลื่นมากเท่าไหร่นะครับ ตรงนี้ มันยัง เดินได้ครับ ขอแต่ว่ามันไม่ติดขานะครับ ก็ ใช้ได้แล้วครับ เนี่ยแต่รองเท้าผมจะไม่ใส่ไปครับ เพราะมันไม่มีน้ำล้างครับใช่ไหม ไม่รู้จะทำอะไรต่อนะครับ เนี่ยพอขึ้นไปจอดบนหญ้าได้มันก็ออกได้แล้วครับ กลัวอย่างเดียวแล้วครับนู่นทางออกข้างหน้านู่นนะครับ ถ้าออกไปข้างหน้านั้นก็ เรียบร้อยครับ <laughs> ลื่น วันนี้สงสัย จะ ทำงานยากหน่อยครับ เพราะว่ากว่าจะได้ทำก็ครึ่งวันนั่นแหละครับ กว่าจะเอารถเข้าไปถึงข้างใน กว่าจะทำทางโกยได้ โอ้โห นานครับ กว่าจะเปิดทางลงเนี่ย ทางตรงเนี้ย เปิดลงมาเนี่ย แล้วทางข้างบนนี่ก็ลื่นอยู่นะครับนี่ นี่ก็เราก็จะไปกินข้าวกันครับ แต่ไม่รู้ว่าจะไปกินอยู่ไหนครับ เดี๋ยวต้องล็อกเจ้ายักษ์ไว้ครับ ว่าไม่ได้เอาเจ้ายักษ์ไป เอารถพี่ต้อมไป กลับมาก็สายๆนู่นละมั้งครับ กว่าจะได้เดินเปิดทางเปิดอะไร ฮะ ได้อยู่ ไปเกียร์ 3 อ่ะ ครับ ก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะครับ เพราะว่าเราต้องออกไปข้างนอกกันแล้วครับ ต้องมาล็อกรถล็อกอะไรอีก ยังไงก็ช่วยกดติดตาม กดแชร์ให้น้องนัทเหวบรอหกล้อซิ่งด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับผม โอกาสหน้า คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ